ขอต้อนรับเข้าสู่สุราษฎร์ธานีครับขณะนี้เองเนี่ยผมมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับแล้วถือว่าสุราษฎร์ธานีนั้นคือเมืองคนดีครับวันนี้เองมีภารกิจสำคัญยิ่งนะครับโดยได้รับเกียรติเชิญจากทางคุณคมสันแล้วก็อาจารย์ชารินีงานนี้เป็นงานการรวมกลุ่มโครงการภาคีเครือข่ายรวมกลุ่มอุตสาหกรรมและสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มอุตสาหกรรมไม้ยางพารานะครับพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอ่าวไทยนี่มี4จังหวัดนะครับที่โครงการดังกล่าวนั้นต้องรับผิดชอบก็คือชุมพรพัทลุงนครศรีธรรมราชแล้วก็ตอนนี้ครับสุราษฎร์ธานีครับตรงนี้เองเนี่ยเป็นหน้าที่บทบาทความรับผิดชอบของศูนย์อุตสาหกรรมภาค 10 ครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมครับวันนี้ครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็แถลงข่าวเปิดงานฮะสำคัญยิ่งก็คือสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมสถาบันพัฒนาบุคลากรเชิญผลสำฤทธิ์และก็สถาบันพัฒนานักบริหารเนี่ยมารับผิดชอบโครงการดังกล่าวเกี่ยวพันกับเรื่องของการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร In-house Training ครับท่านผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้เองเนี่ยนะครับบรรยากาศเนี่ยสบายๆครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่เราอยู่ณขณะนี้เองเนี่ยนะครับเป็นสถานที่โรงแรมร้อยเกาะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าสนใจมากเพราะว่าหนึ่งบรรยากาศสบายๆนะครับแล้วก็มีความเป็นมิตรความเป็นพี่เป็นน้องและสำคัญยิ่งคือการบริการดีมากเลยนะครับวันนี้เองเนี่ยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในโรงแรมร้อยเกาะเนี่ยนะครับสำคัญยิ่งก็มีการพูดคุยมีการแบ่งปันมีฐานความรู้มีการพัฒนาทุนมนุษย์วันนี้มีการบอกกล่าวกันเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์โครงการภาคีแล้วก็การเชื่อมต่อยังไม่พอครับสถานประกอบการใดที่มีประสบการณ์มีมุมมองเกี่ยวเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์การไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตการดำเนินการการจัดการการบริหารโลจิสติกการจัดส่งหรือแม้แต่คลังสินค้าหรือการบริหารงานทรัพยากรบุคคลขณะนี้เองสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมกำลังดำเนินการเปิดรับสมัครบุคลากรเปิดรับสมัครองค์การเพื่อดำเนินการในการไปวางระบบด้านการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรให้ฟรีนะฮะติดต่อผ่านรายการนะครับ 0871382995 0856479490 เฉพาะ 4 จังหวัดเท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้เองท่านจะรู้ว่าการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขตามกรอบประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้วก็การเชื่อมต่อภาคีเครือข่ายในกลุ่มคลัสเตอร์ทั้งหมดเลยใน 4 จังหวัดนั้นทำกันอย่างไร เห็นไหมครับว่าการบริหารงานจัดการด้านทุนมนุษย์เนี่ยนะครับมันสามารถบ่งบอกไปถึงเรื่องของการพัฒนาองค์การได้แล้วท่านจะรู้นะครับว่าต้นทุนในแง่ของการบริหารจัดการเรื่องคนเนี่ยจะเป็นทุนทรัพย์จะเป็นทรัพย์สินจะเป็นกระบวนการการจัดการในเชิงการบริหารสามารถลดต้นทุนในกระบวนการดังกล่าวนั้นได้แล้วสำคัญยิ่งครับ ทุนมนุษย์ไทยเนี่ยไม่ด้อยกว่าใครในโลกนี้เลยนะครับถึงจะเปิดประตู AEC อีก3 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราก็มีความเชื่อนะครับคนสุราษฎร์ธานีคนนครศรีธรรมราชคนชุมพรคนพัทลุงอุตสาหกรรมต่างๆที่เป็นกลุ่มไม้ยางพาราและกลุ่มเครือข่ายภาคีเนี่ยนะสามารถแข่งขันในตลาดสากลอย่างแน่นอนท่านผู้ชมครับ เราคิดว่าท่านเองนั้นกำลังเตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันและวันนี้นะครับผมเองกับทีมงานนั้นมาแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ด้านการพัฒนาทุนมนุษย์ติดต่อผ่านรายการมาโดยเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ in-house training การฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรแล้วท่านจะรู้ครับว่าสถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสวิส HR Polling และก็สถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เนี่ยนะครับสามารถช่วยผู้ประกอบการได้อย่างจริงจังครับเราจะใช้ระบบพี่เลี้ยงครับตอนนี้นะครับผมเชื่อนะครับบรรยากาศภายในกำลังอบรมกันอยู่อย่างเข้มข้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าภายในเขาทำอะไรกันบ้างช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ